สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพายไส้หมูแดงกันครับ อืม น่าทานมาก ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมีเป็นเนื้อหมูครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นส่วนของสันคอนะครับ ถ้าเกิดใครชอบติดมันก็ใช้เป็นสันคอได้เลยครับ หรือถ้าเกิดชอบเป็นเนื้อแดงล้วนก็เป็นสันนอกสันในก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบนะ แป้งพายครับ วันนี้ผมใช้เป็นแป้งพายชั้นสำเร็จรูปนะครับ ก็ซื้อมาจากในห้างได้เลยนะ สามเกลอครับ กระเทียม พริกไทย รากผักชี ไข่ไก่ น้ำเปล่า หอมใหญ่ และก็นี่เลยครับ โลโบผงทำหมูแดง เคล็ดลับที่จะช่วยให้เราทำพายไส้หมูแดงได้อร่อย ง่าย แล้วก็สะดวกสุดๆเลยครับ แล้วก็ผงทำหมูแดงของโลโบนะครับ สามารถหมักได้ทั้งหมู ไก่ เนื้อ หรือจะทำเป็นหมูแดงเจก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนประกอบทั้งหมดเขาเป็นสูตรเจนะ แล้วก็โลโบผงทำหมูแดงหนึ่งซองนะครับ สามารถหมักหมูได้มากถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมเลยนะครับ เรียกว่าอร่อยแล้วยังคุ้มค่าสุดๆไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เนื้อหมูครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็นำมาหั่นเตรียมไว้เลยครับ เวลาหั่นให้เราหั่นเป็นชิ้นชิ้นนะครับ เราไม่ใช้เป็นหมูบดนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำเป็นไส้หมูแดงแล้วจะได้มีส่วนที่เราได้เคี้ยวด้วยครับ ความหนาของหมูที่เราหั่นก็ไม่ต้องหนามากครับ เนี่ยผมจะหั่นเป็นแผ่นประมาณเท่านี้ครับ ครึ่งเซน ครึ่งถึงหนึ่งเซนครับ เสร็จแล้วก็ หั่นตัดเป็นเส้นก่อนเลยครับ เสร็จแล้วให้เราหั่นหมูทีครับ ให้เป็นเต๋านะครับ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะ แต่ก็ไม่ต้องเล็กเกินไปครับ เวลาที่เรานำไปทำเป็นไส้พายแล้วจะได้ได้เคี้ยวหน่อยครับ มีชิ้นหมูให้ได้เคี้ยว เนี่ยครับ จะหั่นชิ้นประมาณนี้ให้เป็นเต๋า ชิ้นประมาณปลายนิ้วก้อยอย่างเงี้ยครับ หั่นเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็หอมใหญ่ครับ หั่นเป็นเต๋าเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็สามเกลอครับ พริกไทยกระเทียมรากผักชีครับ รากผักชีนี่ก็หั่นหั่นซอยๆซะหน่อยนะ จะได้โขลกง่ายยิ่งขึ้นครับ ก็โขลกให้ละเอียดดีเลยครับ นี่ครับ ละเอียดได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ก็ พักไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ น้ำมันเล็กน้อยพอครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับ ก็สามเกลอที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นะครับ ใส่ลงไปผัดให้หอมกันเลยครับ สำหรับหมูแดงที่เราทำไส้พายนะครับ เราจะทำแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องเสียเวลาหมักเลยนะครับ ปรุงก็ง่ายแล้วก็อร่อยเลยครับ ตอนนี้ให้เราผัดสามเกลอให้หอมก่อนเลยนะ ไฟกลางๆพอนะครับ พอสามเกลอออกกลิ่นหอมดีก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ใส่หมูที่เราหั่นเต๋าไว้เลยครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับ ก็ผัดให้เข้ากันดีเลยนะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ โลโบผงทำหมูแดงครับ นี่ก็ฉีกซองแล้วก็เทใส่ลงไปได้เลยนะครับ อย่างโลโบผงทำหมูแดงเนี่ยครับเขาสามารถทำหมูแดงได้ หนึ่งจุดสอง กิโลครับ แต่วันนี้ที่ผมทำอ่ะเนื้อหมูครึ่งกิโลครับ เราก็ใช้ประมาณครึ่งซองนะครับ แบ่งใช้ได้เลยครับ นี่ก็แล้วแต่ด้วยนะครับว่าเราชอบรสชาติเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนครับ ใครชอบรสชาติที่จัดๆหน่อยก็สามารถใส่เพิ่มได้อีกนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ โอ้พอใส่ผงทำหมูแดงลงไปแล้วหอมมากๆครับ อย่างเราทำหมูเต๋าชิ้นเล็กอย่างเงี้ยครับ เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาหมักนะครับ เราก็สามารถนำมาผัดเคี่ยวได้เลยครับ เพราะอย่างเราทำหมูแดงสูตรเนี้ยเราจะต้องใช้เวลาในการเคี่ยวหมูให้นุ่มเลยนะครับ ผัดแล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้ผสมเข้ากันดีเลยครับ ใช้ไฟกลางๆต่อเนื่องได้เลยนะครับ หอมมากๆครับ กลิ่นหมูแดงขึ้นมาเลย คลุกให้เข้ากันดีก่อนครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักครู่ครับ รอให้เดือดนะครับ แล้วก็สำหรับโลโบผงทำหมูแดงนะครับ นอกจากจะมีตัวผงทำหมูแดงตัวนี้แล้วนะครับ เขายังมีในส่วนของนี่เลยครับ ผงปรุงรสน้ำราดหมูแดงครับ เผื่อใครต้องการนำไปทำเป็นข้าวหมูแดงครับ ก็มีน้ำราดให้พร้อมเลยนะครับ ซื้อแยกมาได้เลยครับ พอเริ่มเดือดก็คนๆสักหน่อยครับ จะได้เคล้ากันทั่วๆนะครับ พอเข้ากันดีครับ อันนี้ให้เราปิดฝาได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราจะปิดอบหมูนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะ ตุ๋นเพื่อให้หมูมีความนุ่มครับ ระดับความนุ่มของหมูนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ ใครชอบทานให้เปื่อยนุ่มหน่อยก็ตุ๋นสักครึ่งชั่วโมงขึ้นไปก็ได้ครับ หรือใครชอบทานแบบได้เคี้ยวหน่อยก็ตุ๋นสักสิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้ครับ แล้วแต่เลยนะครับ เวลาตุ๋นก็ทยอยหยอดน้ำเพิ่มไปเลยนะครับ เวลาเราตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วน้ำมันงวดแห้งเกินไปครับ เรียกว่าเป็นไส้หมูแดงที่ทำง่ายสุดๆเลยครับ เดี๋ยวนี้ผมตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนนะ อันนี้พอเราตุ๋นมาได้สักพักครับ ก็ค่อยมาเปิดฝาคนบ้างนะครับ กันไม่ให้ติดก้นกระทะไหม้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างจะได้เข้ากันดีด้วยครับ หอมมากๆเลยครับตอนนี้ แล้วเราก็สังเกตดูความเปื่อยนุ่มของหมูนะครับ ว่าเป็นแบบที่เราต้องการหรือยังครับ เดี๋ยวตุ๋นต่อไปเรื่อยๆก่อน เกลี่ยๆให้โดนน้ำซอสทั่วๆกันเลยครับ ปิดฝาอบไว้ต่อเลยครับ แล้วก็สำหรับโลโบครับ นอกจากผงทำหมูแดงแล้วนะครับ เขายังมีเครื่องปรุงรสหลากหลายเลยนะครับ เรียกว่าใครชอบทำอาหารนี่ก็ลองไปหาซื้อดูได้เลยครับ มีหลากหลายรสชาติ มีหลากหลายเมนูเลยครับ เรียกว่าเป็นผู้รู้จริงในเรื่องการปรุงอาหารเลยครับ นี่เราเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ผมก็ตุ๋นหมูแดงมาได้ประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับ ก็มาดูกันเลย หอมสุดๆเลยครับ นี่เลย อันนี้ให้เราลองชิมรสชาติดูก่อนได้เลยนะครับ ว่าเข้มข้นแบบที่เราต้องการหรือเปล่า ชิมดูนะ อืมโอเคเลยครับ รสชาติถูกใจเลย จัดดีมากเลยหอมด้วย นี่เดี๋ยวจะเคี่ยวให้ได้ความนุ่มหน่อยครับวันนี้ผมทานกับเด็กๆนะเอานุ่มๆหน่อยครับจะเคี่ยวนานหน่อย ทยอยหยดน้ำเพิ่มได้นะครับถ้าเกิดน้ำงวดแห้งเกินไป ตอนนี้ผมก็เคี่ยวหมูมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอ้หอมมากน้ำก็งวดแห้งเอาไปหมดแล้วครับ นี่เลย ไส้หมูแดงเราก็จะเข้มข้นมากครับเป็นซอสแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูครับเช็คความนุ่มของหมูดูนะว่านุ่มแบบที่เราต้องการหรือยังครับระวังร้อนนะครับ อืม โอเคเลยครับ นุ่มอร่อยแล้วก็รสชาติกำลังดีแล้ว ทีนี้เราปิดเตาได้เลยนะครับนี่เลยเราก็จะได้เป็นไส้หมูแดงครับทำพายเรียบร้อยแล้วครับ หมูแดงนุ่มๆฉ่ำๆสีสันสวยงามกลิ่นก็หอมดีมากครับ นี่พักรอให้คลายความร้อนหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปทำพายหมูแดงกันเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือห่อพายกันเลยครับก็แป้งพายชั้นที่เราเตรียมมาครับอันนี้ต้องพักให้คลายความเย็นก่อนนะครับว่าปกติเขาจะแช่ฟรีซนะเราต้องพักให้ละลายก่อนครับแล้วก็เวลาห่อครับเราสามารถห่อได้หลายแบบนะครับใครจะห่อเป็นแบบสี่เหลี่ยมปกติก็ได้ครับก็คือ ใส่ไส้แล้วก็พับครึ่งนี้เลยก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นลวดลายก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเอาแบบเบสิกก่อนเลยครับ ก็เดี๋ยวห่อแบบสี่เหลี่ยมก่อนเลยนะ ก็ไส้หมูแดงที่เราผัดเมื่อสักครู่ครับนี่ ฉ่ำๆน่าทานมากครับ ตักใส่ไส้ลงไปได้เลยครับตรงกลาง ปริมาณของไส้นี้ตามความชอบเลยนะ ชอบทานไส้เยอะๆครับใส่เยอะหน่อย เสร็จแล้วก็พับครึ่งได้เลยครับ นี่เดี๋ยวจะห่อแบบพับครึ่งก่อนนะครับพับปิดไส้เลยแล้วก็กดรอบๆให้ทั่วครับแล้วเราก็จะใช้เป็นส้อมนี้ก็ได้ครับเป็นตัวประสานให้แป้งมันติดกันนะครับก็คือเอาส้อมกดไปอย่างนี้เลย เวลาเรากดปุ๊บแป้งเขาก็จะติดเป็นเนื้อเดียวกันครับ กดให้แน่นเลยนะครับเวลาอบมาจะได้ไม่หลุด เนี่ยครับ ง่ายมากกันแล้วใครต้องการเพิ่มความสวยงามครับก็กรีดก็ได้ครับกรีดบ้าง กรีดให้ ตัวแป้งขาดครับจะได้เห็นไส้ข้างในนะ เท่านี้แหละครับ จะได้เป็นพายที่พร้อมนำไปอบแล้วครับก็ให้เราเรียงใส่ถาดที่เราจะนำไปอบเลยนะครับอย่างวันนี้ผมจะใช้เป็นถาดที่ปูด้วยกระดาษเทฟลอนครับตัวนี้ ก็จะช่วยให้มันไม่ติดใช้เป็นเตาอบหรือว่าหม้ออบลมร้อนก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีกระดาษเทฟลอนนี้ก็ใช้เป็นกระดาษไขหรือว่าจะทาเนยขาวบางๆบนถาดก็ได้ครับ ก็วางใส่ถาดเรียงไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะห่อให้ดูแบบหลายๆแบบครับอันนี้ทำแบบเป็นลายบ้างครับก็ให้เรามาร์กแผ่นแป้งกันครับ แบ่งแผ่นแป้งเป็นประมาณเกือบเกือบสามส่วนครับให้ตรงกลางเล็กหน่อยก็ได้ครับให้ข้างๆยาวหน่อยนะแบ่งประมาณนี้ไม่ต้องตัดให้ขาดนะครับผมทำแค่เป็นรอยเวลาที่เราหั่นตัดจะได้เห็นชัดง่ายๆครับ แล้วก็ตัดเลยครับอันนี้ตัดให้ขาดนะครับกดมีดไว้ให้ขาดเลยเนี่ย ตัดไปให้ถึงรอยที่เรามาร์กไว้ครับ เฉียงๆนะ เส้นนี้เลยครับ ทั้งสองด้านเลยครับเฉียงเข้าหากันนี้ครับ ขนาดของริ้วแป้งก็ให้เท่าๆกันนะครับ ก็จะได้เป็นแป้งที่เราตัดหน้าตาอย่างนี้ครับ แล้วก็ไส้หมูแดงครับใส่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็ห่อพับขึ้นมาครับ พับแป้งเข้าไปตรงกลางนี่ครับ สองฝั่งนะ ดึงเข้าไปหากันครับ เวลาแป้งเขาละลายแล้วก็ต้องเบามือด้วยนะครับ เพราะว่าแป้งจะนุ่มมาก จะเบาๆครับเนี่ย ก็ทำสลับไปสลับมาเลยครับ เพื่อปิดไส้ครับ ดึงแป้งมาไขว้กัน กดลงไป แล้วแป้งตรงท้ายนะครับ ใครอยากให้สวยงามจะตัดออกก็ได้นะครับ เราก็ตัดเอาแค่ที่ใช้ครับ ตรงนี้ก็เอาออกมา นี่ครับ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ถาดได้เลยครับ เวลาตักอันนี้อาจจะต้องใช้เป็นพายพลาสติกนี้ก็ได้ครับ ทาน้ำมันที่พายด้วยนะครับ แป้งพายจะได้ไม่ติดนะ เพราะว่าฐานเขาเหลือนิดเดียวครับ ไม่เหมือนกับแผ่นใหญ่ๆที่เราเมื่อกี้เราพลิกหยิบไปได้ง่ายๆครับ เสียๆหน่อย หลุดแล้วก็เอามือช่วยได้ครับนี่ ก็ไปเรียงใส่ถาดได้เลยครับ กันนี่เลยครับ เรียงรอนำไปอบนะครับ ตกแต่งได้นะครับ ด้านหน้าอาจจะพับปิดด้านหน้าก็ได้ นี่ก็ห่อให้ได้ปริมาณที่เราต้องการเลยครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะห่อแป้งพายไว้เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะนำไปอบครับ อันนี้ให้เรานำมาทาเคลือบหน้าก่อนด้วยนะครับ ก็ไข่ไก่ครับ อันนี้เราแยกเอาเฉพาะไข่แดงนะครับ จริงๆแล้วเราจะใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยก็ได้นะครับ แต่เกิดเราอยากให้สีของพายเราสีเข้มสวยครับ ให้ใช้เฉพาะไข่แดงนะ มันก็ ตีให้แตกเลยครับ นี่เลย เสร็จแล้วก็นำแปรงครับมาจุ่มทาลงไปบนพายของเราเลยครับ ทาให้ทั่วๆทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้วอร์มเตาอบรอไว้ด้วยนะครับ ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะครับ ใช้ไฟบนล่างนะ จะได้นำไปอบได้เลยครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปอบกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำขนมเข้ามาอบได้เลยนะครับ เวลาอบเราใช้ไฟบนล่างนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ แล้วแต่ว่าเตาของแต่ละบ้านนะครับ ต้องคอยสังเกตตัวเองนะครับ แล้วก็จับเวลาเลยครับ เราอบอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟที่เราใช้ด้วยนะครับ ดูจนกระทั่งแป้งพายเราฟูกรอบดีแบบที่เราต้องการได้เลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราอบไปเรื่อยๆให้ขนมสุกดีเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อบพายมาได้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีแล้วครับ พายก็จะสุกดีแล้วนะ ตอนนี้หอมมากครับ นี่เลย อืม เดี๋ยวเรา นำออกมาก่อนเลยครับ สิ หอมหอมฟูกรอบดูน่าทานมากครับ พักให้คลายความร้อนก่อนนะครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พายหมูแดงครับ สิ หอมแล้วก็ฟูกรอบดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ หอมฟุ้งไปทั้งครัวเลยตอนนี้ ให้เรานำพายออกมาพักบนตะแกรงเลยนะครับ จะได้คลายความร้อนนะ เรียงพักไว้ก่อนเลยครับ เสียงกรอบดีมากครับเนี่ย นี่เลยครับ เดี๋ยวเราพักให้คลายความร้อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย พายหมูแดงครับดูสิ ฟูกรอบน่าทานมาก ลองหั่นดูข้างในก่อนนะครับ อืม แป้งพายชั้นนี่แบบ กรอบมากครับ นี่เลย ไส้หมูแดงฉ่ำๆเลยครับ น่าทานมาก ลองชิมดูนะครับ อย่าใช้มือเลยนะ ชิมดูนะครับ อืม แป้งพายฟูร่วนดีมากครับ หมูแดงก็หอมแล้วก็รสชาติกำลังดีเลยครับ อร่อยมาก เข้ากับแป้งพายได้ดีสุดๆเลยครับ ชิมดูอีกคำนะ อืม สุดยอดเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทานพายหมูแดงที่กรอบอร่อยแล้วก็ทำเองได้ง่ายที่บ้านเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ